ะนะคะ ปลาไม่ติดกระทะน้ำมันไม่กระเด็น แต่อันเนี้ยไม่เราจะทำให้ปลาไม่ติดกระทะเนาะวิธีนี้นะเขาใส่นี่ไปนะคะ น้ำส้มนะน้ำส้ม น้ำส้มนะคะ ใส่สักเล็กน้อยนะโอเค ใส่เล็กน้อยนะแล้วเขาก็เสร็จแล้วเขาก็ทาไปนี่แหละนะคะ ให้มันทั่วๆนี่นะคะ ใส่แค่เล็กน้อยพอนะคะนี่ ให้มันทั่วๆกระทะนะคะ ทั่วกระทะแบบนี้แล้วเราค่อยใส่น้ำมันนะคะ รอให้แห้งนิดนึงนะ รอให้กระทะแห้งนิดนึง เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ทอดตามปกติเลยนะคะ อันนี้ปลาก็จะลดการติดกระทะของปลานะคะ อันนี้เป็นวิธีที่สองที่ครูพรแนะนำนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่สองเนาะ โดยการใช้นี่แหละนะคะใช้อะไรนะ ใช้น้ำส้มนี่แหละนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะปลาไม่ติดกระทะนะคะ